สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะครับผม วันที่ 28 นะครับผมเนาะ เดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ พามาเดิน พามาขี่รถชมวิวกันนะครับผมเนาะ ชมบรรยากาศนะครับ ชมทุ่งนานะครับ ชมบรรยากาศตามทุ่งนานะครับ ข้างๆทางเนาะ นะครับขี่รถชมวิวนะครับ ทุกท่าน ชมบรรยากาศตามทุ่งนาโอ้แถวนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับ ที่ถนน เส้นทางบ้านสร้างหมากนะครับ เขาเกี่ยวกันแล้วนะครับผมเนาะ เสร็จกันแล้วนะครับแถวนี้นะครับ ก็เข้าถนนสายนี้นะครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะไปสู่ บ้านพลยางนะครับผม ก็คือบ้านผมเองนะครับ <coughs> ก็พาทุกท่านชมทุ่งนาไปด้วยชมต้นยูคาข้าง ทางไปด้วยนะครับผมเนาะนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผมเนาะมีแต่ต้นยูคานะครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้ชมนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ก็มีแต่ต้นยูคานะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ขับรถไปบ่นไปนะครับผมนะ ชม ทุ่งนาไปด้วยนะครับผม นะครับชมวิวสวยๆไปด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เส้นนี้แต่ก่อน ทำยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก่อนไปไม่ได้เลยหลุมเยอะมากนะครับเส้นนี้เนาะ แต่เขา ทำใหม่แล้วนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ กว้างกว่าเดิมนะครับไม่มีหลุมนะครับ เส้นนี้นะครับ แต่ก่อนหลุมเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับปรุงกันแล้วนะครับเนาะปรับปรุงทำใหม่นะครับกว้างกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนก็ปลอดภัยนะครับ แต่ป่าแถวนี้ก็เยอะนะครับป่านะครับใครมา ใครที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นนี้นะครับเนาะมาตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับทุกท่าน ก็จะมีตามที่เห็นครับเนาะ พวก ผู้บ่าวผู้สาวเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นนี้นะครับ หนุ่มกับ หนุ่มเช้านะครับ <laughs> หนุ่มสาวบ่าวสาว ก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นนี้กัน ตอนกลางคืน นะครับก็จะมีตรงสะพานเนาะนะครับ สะพานนะครับผมสะพานนะฮะ สะพานแถวนี้ก็ อยู่ข้างล่างนะครับผมเนาะ ไม่ได้ลงไปเดินดูนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะพา พวกผู้บ่าวผู้สาวกันพวกผู้บ่าวผู้สาวนะครับก็จะพากันมาจูจีอะไรประมาณนี้นะครับจูจีนะครับจูจีนะครับ <laughs> แค่จูจีนะครับผมแค่จูจีนะครับ เส้นนี้ก็ควายเยอะนะครับผมเนาะ ขี้วัวขี้ควายเยอะนะครับทุกท่าน ถนนสายนี้เป็นถนนสาย ไป บ้านสร้างบาท หรือว่าจะไปบ้านด้วนใหญ่นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทาง เก่าแก่มากเลยนะครับ เส้นทางนี้นะครับเนาะ เก่าแก่ที่สุดนะครับ เส้นนี้ อยู่มานานมากนะครับ ข้างหน้าก็จะมีวัวควายเนาะ วัวควายนะครับ วัวควายเยอะนะครับที่นี่เนาะ ทั้งวัวทั้งควายนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามา ดูไลฟ์สดย้อนหลังเนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์หัวใจ ทุกๆดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ <coughs> ก็ จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ